คุณไม่ใช้ช่างในทีมเดียวกันทุกระบบนะคะทำให้เกิดมีการรื้อเปลี่ยนแก้ไขขึ้น หากรื้อแก้ไขเปลี่ยนแปลงบ่อยๆทำให้ผู้รับเหมาเนี่ยเหนื่อยหน่ายแล้วก็อาจจะทิ้งงานได้ค่ะ ในการที่คุณจะต่อเติมบ้านหรือ built-in นะคะ แล้วคุณไม่ใช้ช่างในทีมเดียวกันทุกระบบนะคะ โดยการจ้าง sub ต่อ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 กันไปนะคะทำให้การสื่อสารของ sub ของผู้รับเหมาคุณไปยัง sub คุณเนี่ยไม่ถูกต้องตรงตามที่คุณต้องการนะคะทำให้เกิดมีการรื้อเปลี่ยนแก้ไขขึ้น ดังนั้นจำเป็นหรือสำคัญอย่างยิ่งนะคะในการที่จะหาช่างที่อยู่ในทีมเดียวกันทั้งหมดนะคะ ต้องใช้มืออาชีพอย่าง BT26 นะคะที่มีช่างทุกระบบนะคะ ไม่ว่าจะเป็นช่างไม้ ช่างสี ช่างไฟฟ้านะคะ ก็อยู่ในทีมเดียวกันนะคะ เราฝึกอบรมและเทรนลูกน้องของเราเองทั้งหมดนะคะทำให้การสื่อสารนะคะ จากลูกค้ามายังผู้รับเหมาไปยังลูกน้องนะคะ ถูกต้องตรงกันทุกจุดนะคะ และตรงตามใจของลูกค้าได้ง่ายนะคะ ไม่เกิดการรื้อแก้ไขเปลี่ยนแปลงบ่อยๆนะคะ หากรื้อแก้ไขเปลี่ยนแปลงบ่อยๆทำให้ผู้รับเหมาเนี่ยเหนื่อยหน่ายแล้วก็อาจจะทิ้งงานได้ค่ะ โดยเฉพาะหากหาเจ้าที่มีโรงงานผลิตเป็นของตัวเองแล้วนะคะ ก็จะทำให้ควบคุมมาตรฐานนะคะของงานบ้านลูกค้าได้ดีนะคะ อย่างเรานะคะ BT26 ตกแต่งภายในสร้างสระว่ายน้ำและรับสร้างบ้านครบวงจร